วรรณคดีเรื่อง ลิลิตตะเลงพ่ายตอนที่ 4 พระนเรศวรทรงเตรียมเรื่องตีเมืองเขมร ผู้แต่งคือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ทรงเป็นพระสังฆราชเจ้า พระองค์ที่ 7 ความเป็นมา ลิลิตตะเลงพ่ายนี้ ได้รับความบันดาลพระทัยมาจากวรรณคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เรื่อง ยวนพ่าย ดังจะเห็นได้จากการที่ทรงเลือกวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรในการทำสงครามยุทธหัตถีมีชัยต่อพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดีในปี พ.ศ. 2135 มาเป็นเนื้อเรื่อง เช่นเดียวกับยวนพ่าย ซึ่งเป็นเรื่องวีรกรรมของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ทรงทำสงครามมีชัยต่อพระเจ้าติโลกราชแห่งราชอาณาจักรล้านนา และทรงตั้งชื่อเรื่องว่า ตะเลงพ่าย ซึ่งมีความหมายว่า มอญแพ้ เลียนแบบกับยวนพ่าย ซึ่งแปลว่า ชาวโยนกหรือล้านนาแพ้ ลักษณะคำประพันธ์ เป็นลิลิตสุภาพ ประกอบด้วยร่ายสุภาพ โคลงสองสุภาพ โคลงสามสุภาพ และโคลงสี่สุภาพ มีการเข้าลิลิตคือ คำสุดท้ายของบทที่มาก่อนส่งสัมผัสไปรับที่คำที่หนึ่ง สอง หรือสาม ของบทต่อมา โดยความยาวของร่ายสุภาพนี้จะมีความยาวกี่วรรคก็ได้ในสามบท สมเด็จพระนเรศวรมีพระราชดำรัสถามถึงทุกข์สุขของปวงชน ขุนนางก็กราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์ทรงตัดสินคดีด้วยความยุติธรรม ราษฎรก็อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข จากนั้นมีพระราชดำรัสถึงการยกทัพไปตีเมืองเขมร โดยกำหนดวันที่จะออกทัพไป ส่วนทัพเรือจะให้เกณฑ์หัวเมืองปักษ์ใต้เพื่อยกทัพไปตีเมืองโพไทมาสและเมืองป่าสัก ให้ล้อมเข้าเมืองหลวงของเขมรไว้ พระองค์ทรงพระวิกฤตว่าพม่าจะยกทัพมา จึงได้ให้ผู้แทนพระองค์อยู่ป้องกันบ้านเมือง รอพระองค์เสด็จกลับมา ทรงเห็นว่าพระยาจักรีเป็นผู้ที่เหมาะสม ก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาบ้านเมือง แต่ทรงคาดคะเนว่าทัพพม่าเพิ่งจะแตกไปเมื่อต้นปี คงจะยังไม่ยกมาในปีนี้ หากจะมีก็เห็นจะเป็นปีหน้า ขณะที่ทรงปรึกษากันอยู่นั้น ทูตเมืองกาญจนบุรีก็มาถึง และกราบทูลเรื่องราวให้ทรงทราบ พระองค์กลับทรงยินดีที่ได้รับข่าวศึกจึงให้พระเอกาทศรถเข้าเฝ้าเพื่อแจ้งข่าวให้ทราบ คำประพันธ์ที่ชอบในตอนที่ 4 พระห่วงแต่เสี้ยนอัสดง เกรงกะรับก่อรงรั่วล่า คือใครจักคุมคงควรคู่เข็ญแฮ อาจประกันกรุงทัพค่อยคืนถึง ถอดคำประพันธ์ แต่ในขณะที่คิดจะไปรบกับกัมพูชา ก็ยังทรงห่วงศึกกับพม่าอยู่ เกรงว่าพม่าจะล่วงล้ำเข้ามาก่อศึกสงครามในแผ่นดิน แล้วจะให้ใครดูแลบ้านเมืองรับศึกครั้งนี้ได้ แล้วจะให้ใครคอยรักษาเมือง คอยว่ากองทัพของข้าพระนเรศวรจะกลับมาถึงเมือง คำประพันธ์ที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อความนี้สอนเรื่องการเตรียมพร้อม ความรับผิดชอบ การไว้วางใจผู้อื่น และความอดทน ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยการวางแผนล่วงหน้า รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง ทำงานร่วมกับผู้อื่น และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค